สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆชาว Airsoft ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็ในมือผมก็มีเจ้าตัวนี้มา เป็น อ่า TOKYO MARUI GLOCK สิบเจ็ด Gen สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น Gen สี่ นะครับ ก็ เป็นของสะสมผมเอง กล่องก็ยังสภาพดีอยู่ ซื้อมาสะสม ใช้เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมา รีวิวคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นเหมือน อ่าเป็นบันทึกหรือว่าเป็นวิทยาทานให้กับ คนคนอื่นที่เขาต้องการ ต้องการซื้อตัวนี้นะครับ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอ หนึ่งตัวปืนหนึ่งแมกกาซีนนะครับ ก็จะมีตัว back strap นะครับ สี่ชิ้น ก็เลือกใช้ตามขนาดของอุ้งมือที่เรา อพอดีกับอุ้งมือเรานะครับ back strap ก่อนมาดูตัวปืนก็ มาดูตรงกล่อง กล่องก็จะมาสวยๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Made in Japan นะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ งานของญี่ปุ่นนี้จะเป็น เขาจะเป็น พวกสไลด์เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกอยู่ ซึ่งเป็นพลาสติกก็เกรดดี ก็ ก็ใช้ได้ดีนะครับ งานพลาสติกก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะ พลิกมาอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น คู่มือซ่อนอยู่ ข้างใน คู่มือก็จะเป็นของภาษาญี่ปุ่นนะครับ คู่มือ ใครสนใจก็ไปอ่านเล่นดูได้ดูได้นะครับ โอเค มาดูตัว ข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งก็จะมีพวกกระสุนทดสอบนะครับ กระสุนทดสอบ อยู่ในกล่องเล็กๆนี้ มีกระสุนทดสอบ ปกติจะมีกระสุนทดสอบ เอามาดูก่อนอ่าใช่ กระสุนทดสอบนะครับ มีประมาณ ไม่ร้อยนัดได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว อ่าตัวนี้มันเป็นตัวยิงแห้งนะครับ ที่ว่าใส่ใส่แม็ก ใส่แม็ก เหมือนยิงยิงยิงไดไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว อ๋อ นี่ไง สลักของ Max Max Step นะครับ ข้างหลัง สลักยาว อันนี้ แล้วก็เป็นหมุด หมุดที่ตอก ตอกตัวสลักข้างหลังออกนะครับ โอเค เก็บไว้ก่อน กัน กันหายก่อนนะครับ โอเค ในนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็มาเป็นโลโก้สวยๆ GLOCK สิบเจ็ด Gen สี่ โอเค ตัวนี้ก็เป็น magazine นะครับ magazine แล้วก็มีตรงเติม ตรงเติมแก๊สนะครับ โอเค มาดูฝั่งนี้ ทีนี้มาดูตัวปืนนะครับ นี่เป็นตัวกันฝุ่นนะครับ ตัวใส่กันฝุ่นไว้ โอเค ตัวปืนก็สไลด์ข้างบนเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเลย แต่เป็นพลาสติกงานดี พลาสติกงานดีเลยครับ ตัวข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่มีมีความหนา ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวพลาสติกอ่าตัวไอ้อะไรนะ เอ บี เอส หรือเปล่า หรืออะไรประมาณเนี้ยครับ ตัว GLOCK สิบเจ็ด Gen สี่ ตัวเนี้ย อ่า เขามีข้อ ข้อที่ดูน่า น่าสัมผัสหรือน่าเก็บสะสมตรงที่เขาเป็น เป็นปืนที่ได้ อ่า สเกลหนึ่งต่อหนึ่งมานะครับ กับของจริง อ่า ตัว body เนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกับของจริงเลย ก็มีมิติไปอีกแบบ อ่า ตัวนี้ก็จะใส่ซอง ใส่ซอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเห็นพี่ๆหลายคนก็เอาซองปืน ซองปืนจริงครับ สามารถใส่ตัวนี้ได้พอดี มาฟัง มาฟังสไลด์หน่อยแล้วกัน อ่า ก็จะมี อ่า เสียงเหมือนพลาสติกครับ แต่ผมลองดูแล้วแหละ ยิง ยิงดีครับ ยิงดี ตัวนี้ ได้ลอง ลองสัมผัสดูละ ค่อยมาได้รีวิว อ่า ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Glock นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เป็น อ่าเขียนว่า Glock นะครับ GLOCK สิบเจ็ด Gen สี่ นะครับ เป็นร่องลึกนะ สวยๆ อ่าไม่รู้เห็นหรือเปล่า ฝั่งด้านนี้ก็จะมีคำว่า Glock เหมือนกัน เล็กๆนะครับ ก็มีเหมือน serial number ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเก้าคูณสิบเก้า ตัวนี้ก็เป็น Make in Japan นะครับ TOKYO MARUI ผมว่าสวยนะ ผมผมชอบสำหรับคนคนที่มือใหญ่ประมาณผมเนี่ย พอดี พอดีมือ เวลากริปก็ พอดีมือเลยครับ ตัวนี้ก็ ใส่แมกกาซีน เวลาเรา ถ้าไม่มีลูกเขาก็จะค้างสไลด์อ่าประมาณนี้ เวลาเรายิงไปแล้วก็ จะค้างสไลด์ประมาณนี้ ถ้าลูกหมดนะครับ เวลาจะใช้ต่อก็ถอดแม็ก อ่าเติมลูก เติมแก๊สเรียบร้อยแล้วก็กดตรง คันคันแขวนได้เลยนะครับ เขาจะก็ อ่า โอเค สวยนะ ผมชอบนะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น safe อีกที่หนึ่งครับ safe อ่าขึ้นลำแล้วก็ ต้องเอามือ จิกนิดหนึ่งอ่านะผมจิกละเมื่อกี้ เขาก็จะแข็งไปหมดเลย ไกไกก็จะแข็ง กดไม่ได้ ก็ต้องกด safe นะ โอเคเนี่ย ก๊อกเวลา เขาก็จะมีลิ้น safe ของเขานะครับ ถ้าเรากดไม่โดนลิ้น อ่าเขาก็จะแข็ง แต่ถ้ากดโดนลิ้นก็จะ อ่า ไกนิ่มๆ ไกนิ่มๆเลย สวยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ สนใจ เก็บสะสมตัว GLOCK Marui สิบเจ็ด Gen สี่ ตัวนี้นะ ผมแนะนำนะ รีบเก็บเลย สวย ตัวนี้บอกเลยว่าสวย คุ้ม คุ้มกับการ ลงทุน เผื่อใครที่สายแต่งก็ ของมารุอินี่ก็ เรื่องแต่งเนี่ย เรื่องอุปกรณ์การแต่งต่างๆเนี่ย บอกเลยว่าหาได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือระบบเลย เรื่องระบบ ระบบแก๊สเขาเนี่ย ผมว่า ดีนะ ดีทุกค่ายนะ เท่า เท่าที่ผมจับมานะ ไต้หวันนี้ก็ ก็ดีประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ยังสู้ มารุอิไม่ได้ แต่มารุอิข้อเสียเขาก็จะเป็นสไลด์พลาสติก แต่พวกนี้เราเปลี่ยนได้อยู่ละ สบาย แต่เดิมๆก็ ผมว่ายิงดีนะเดิมๆ แต่ถ้าแต่งนี่ก็ น่าจะสุดเหมือนกัน งบก็น่าจะเยอะเหมือนกัน งบก็น่าจะ หนักอยู่ครับ มารุอิเนี่ย ถ้าแต่งเนี่ย สไลด์ตัวหนึ่งก็ กิน กินปืนจีนไป กระบอกกว่าๆได้ อย่าง ผมทำตัวนี้ อันนี้ก็เป็นมารุอิเหมือนกัน นะครับปา ห้าจุดหนึ่ง มารุอิ ขึ้นมาจาก มารุอิของตัว ห้าจุดหนึ่ง Go Max นะครับ นี่ก็ หมด หมดไปเยอะเหมือนกัน อ่า ส่วนกริปเนี่ยผมก็ ผมทำเองนะ ทำเองสไตล์ผมนะ ผมชอบแนวนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเว้าๆหน่อย เพราะว่าตอนเอามือ มือเข้าอะครับ มือเข้าเงี้ย อ่า มือเราจะอยู่เงี้ย อ่า อ่า ถ้าแต่งนะครับ บานปลาย สำหรับคนที่ ชอบนะ มีงบ มีงบ ไม่หน่อยละ เยอะเลยแหละ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่า จีน ผสมกับ ไต้หวัน สไลด์บนเป็นไต้หวัน ท่อนล่างเป็นจีน บวกกับประกับไม้ ปืน ปืนแท้นะครับ ผมเอามาใส่ นี่ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง อันนี้สไลด์เป็นโลหะนะ นี่โลหะทั้งหมดนะ ส่วนตัวนี้ สไลด์ไว้เป็น อ่า อลู ซี เอ็น ซี ของ Red Cat นะครับ เสียงก็จะ ไปอีกแบบหนึ่ง ผมจะทำไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา ตรงที่ ชอบ fix fix ท่อตรงเนี้ยให้เหมือน ให้เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่ง โดยมีไอ้ตัวเนี่ย ล็อก ล็อกท่อครับ เสียงก็จะเพราะๆหน่อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอ สำหรับเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ หาตัวนี้อยู่ สิบเจ็ด GLOCK สิบเจ็ด Gen สี่ นะ Marui นะ ผมว่า คุ้มนะ เก็บสะสมเนี่ย อ่า แล้วก็ใช้นานๆเราไม่ต้องแต่งก็ได้ใช้ ใช้เดิมๆนี่แหละ ยิงได้ดี แต่ Marui เนี่ยก็ต้องใช้กับพวกแก๊สที่เป็น แบบนี้นะครับ หนึ่งสามสี่ เอ for Marui อ่า ตัวนี้ก็ได้ หรือว่า ตัวนี้ก็ได้ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ได้หมดครับ กระบอกนึงก็ สองร้อยกว่าบาท หาซื้อได้ทั่วไป แต่แต่พวกนี้ สิบสอง อ่า กิโลพวกท็อป ท็อปแก๊สพวกเนี้ย อันนี้ต้องใช้กับพวกสไลด์ โลหะนะครับ ถ้าพลาสติกต้องเป็น หนึ่งสามสี่ เอ นะ ที่เขาเป็นฟอร์มไอ้ Marui นะ โอเค แล้วคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็ในแมกกาซีนก็มีประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่านัดนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ หมดสไลด์ค้างนะครับ ขอบคุณครับ